สวัสดีค่ะปาร์ตี้จากช่อง Miss Party นะคะ วันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็จะมาเอาใจสาวๆหรือว่าคนที่กำลังหา บลัชออน สีสวยน่ารักมาพร้อมกับราคาที่น่ารักมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็แต่งหน้านะคะ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จเนื่องจากว่าเราเว้นแก้มเอาไว้ วันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็จะมาพลีชีพแก้มของเรานะคะ ให้กับบลัชออนของศรีจันทร์ ในคอลเลกชัน Blush of the Day นะคะ ซึ่งคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็คือ every day I can create a look in my way with Brush of the Day Blush on ของเขาเนี่ยก็คือปัดง่ายปัดได้ทุกวันปัดได้แบบมากมายหลายลุคเลยนะคะพลาสติกใสๆที่สามารถที่จะเห็นสีข้างในมันก็ทำให้หยิบง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีชื่อสีบอกข้างหลังด้วยนะคะ ก็คือง่ายมาก แล้วก็กล่องพลาสติกเนี่ยมันก็ดูแบบไม่กล่องแก่งเลยนะฝาก็คือปิดแน่นเลยนะคะ มันก็จะดีมากสำหรับใครที่เจอปัญหาแบบฝา บลัชออน ง้างตอนที่อยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางไอเนี้ยไม่มีเลย บลัชออน ของเขาก็จะเป็นเนื้อแมตเนื้อฝุ่นทำให้ปัดง่ายแล้วก็ติดทนด้วยนะคะปาร์ตี้เนี่ยก็มีทั้งหมดห้าสีด้วยกันก็ทั้งหมดห้าสีจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า สีแรกคือสีเบอร์หนึ่ง ชื่อสีว่า Wake Up Call นะคะ สีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีพีชที่เอนไปทางส้มนมๆหน่อยนะคะ ปาร์ตี้เนี่ยก็จะใช้แปรงของ Real Technique ที่มันเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มๆกลมๆที่สามารถที่จะกระจายสีได้ดีไม่ได้แน่นมากเกินไปนะคะ ก็จะนำมา ม้วนให้ทั่วแปรงอู้ เห็นไหม แล้วก็ฟึ้งโอ้สะบัดออกนิดนึง ก็คือปัดวนให้ทั่วแก้มเลยนะคะ อืมก็จะเป็นโทนสีที่แบบว่าพีชอมส้มนมๆนะคะ ก็สามารถที่จะปัดได้ทุกวัน everyday look เลยก็ว่าได้ เพราะสีมันน่ารักมาก นี่ก็คือปัดครั้งเดียวก็คือสีชัดมากเลยนะคะ ขนาดเป็นสีอ่อนนะ ต่อมาสีเบอร์ศูนย์สาม ชื่อสีว่า Gimme a Break นะคะ สีคล้ายสีเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าออกไปทางโทนชมพูมากกว่า เป็นชมพูนมๆที่ไม่ได้ชมพูหวานแหววขนาดนั้นนะคะ ปฏิว่าสามารถที่จะเข้าได้กับทุกโทนผิวเลย เทียบกันจากแสงธรรมชาตินะคะ ข้างนี้ก็จะออกไปทางโทนชมพูกว่า ต่อมาคือสีเบอร์สี่ ชื่อสีว่า Outside the Box นะคะ โทนสีก็ออกเป็นสีอิฐโทนส้มบ่มแดด คือแบบน่าลองมากๆเลย โอ้โห ชัดมาก ตายละ ก็คือมันเป็นสีที่แบบส้มบ่มแดดจริงๆ แบบว่าไม่ได้ส้มแป๋น แล้วก็แบบว่าไม่ได้ส้มเกินหน้าเกินตา เออ ดูเป็นธรรมชาติอะ โอ้ ดูก็แต่ว่าต้องขอเตือนก่อนนะคะ เพราะว่าเม็ดสีเขาชัดมากๆ อาจจะต้องใช้แปรงเนี่ยแบบกดสีอย่างเบามือนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเคาะออกจากแปรงก่อน ไม่งั้นมันจะ หนักแล้วก็แป่นไปได้ ต่อมาคือสีเบอร์ห้า ชื่อสีว่า ที จี ไอ เอฟ นะคะ Thank God it's Friday สีก็จะเป็นสีส้มเข้ม เข้มกว่าเมื่อกี้เลย เทียบกันเลยนะคะ คือสีมันแบบ คล้ายกันมาก แต่ว่าอันนี้มันจะออกไปทาง ส้มกว่านะคะ ต่อมาสีสุดท้ายเบอร์ศูนย์เจ็ด ชื่อสีว่า Time to Chillax นะคะ มันเป็นโทนสีแบบบอกไม่ถูกอะแต่มันเป็นสีพีชจริงๆนะคะ ที่ ชมพูก็ไม่ชมพู ส้มก็ไม่ส้มนะคะ สีนี้ก็คือแบบ เป็นสีพีชนี่น่ารักจริงๆอ่ะ คือแบบเอาเป็นว่ามันสามารถที่จะ ได้ทุกลุคทาได้เป็น everyday look ได้ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ บลัชออน ศรีจันทร์ทั้งหมด ห้า สี จริงๆแล้วเนี่ยเขามีทั้งหมด แปด สี แต่ว่าก็ลองเลือกให้เหมาะสมกับผิวของตัวเองนะคะ แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยเนื้อดีมากติดทนมากก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่มองหา บลัชออน ดีๆอยู่นะคะ ราคาเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่ว่าปาร์ตี้เนี่ยซื้อมาในราคาโปรโมชั่น ซึ่งแบบว่าเขาหาซื้อง่ายมากๆเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆเยอะด้วย ยังไงก็ไปลองเลือกดูกันนะคะ โอเค วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะคะ บ๊ายบาย